มาค่ะ เรามาลองเบียร์อย่างจริงจังกัน คาซิคาซิ มอลต์ต่างประเทศนะอันเนี้ยที่อ่านมานะแล้วก็มีแอลกอฮอล์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ มอลต์ต่างประเทศ ถามว่ากินเบียร์เป็นไหม ก็ไม่
อืม
นี่นะคะ น้ำสกัดเพื่อสุขภาพ
เหมือนจะต้องยกดื่มนะ
<laughs> ฟอง อันนี้น้ำสกัดเย็น อืม ดื่มง่าย ง่ายกว่าเมื่อกี้มาก มีคนลองค่ะ อืม หอม มอลต์สกัด
อืมมอสกัดจริงๆน้ำมอสกัด
อันนี้สกัดจากหลายประเทศเลยนะ มีเยอรมัน ออสเตรเลีย หรืออะไรสักอย่างนะ
สองประเทศเอง
<laughs> เยอะอยู่